ผมสวัสดีครับผมช่องเกษตรวิถีชาวบ้านครับผมผมก็มาเจอกันอยู่แล้วครับผมเนาะวันนี้เราจะมาดูเอ่อวิธีทำถั่วงอกครับผมเนาะ ตั้งแต่เริ่มเป็นเอ่อ เอ่อเมล็ดครับผมเนาะเริ่มแต่เมล็ดเราจะทำยังไงบ้างครับผมเนาะ นี่เลยครับผมเราจะเอ่อมาดูที่เมล็ดนี่ครับผมเนาะเมล็ด นี่คือเมล็ดถั่วแขกครับผมเนาะถั่วแขกก็ได้อ่าถั่วเขียวก็ได้ครับผมเนาะอันนี้เป็นถั่วแขกครับผมเนาะเราทำการซื้อมาห้ากิโลครับผมเนาะห้ากิโลราคา หนึ่งพัน กว่าบาทครับผมเนาะนี่ก็มาเอ่อทำการเอ่อตาชั่งครับผมชั่งดูครับผมเนาะอ่าเราจะทำการชั่งให้มันสามกิโลครับผมเนาะสามกิโลสามกิโลแล้วเราก็จะเอาไปแช่น้ำครับผมเนาะ นี่เลยครับผมขั้นตอนการแช่น้ำอ่าแช่น้ำอุ่นครับผมเนาะเอาน้ำอุ่นมาผสมกันให้กับน้ำเย็นครับผมให้มันอุ่นๆพออุ่นๆเนาะอ่าก็ทำอุ่นๆแล้วก็เอาสามกิโลเอาลงมาแช่น้ำครับผมเนาะแล้วคนให้เข้ากันครับผมคนให้เข้ากันแล้วก็อ่าอ่าแช่ไว้ทิ้งไว้สี่ชั่วโมงครับผมเนาะ ผ่านไปสี่ชั่วโมงเราก็เอา มาทำการเอาลงครับผมเนาะ ครับผมผ่านไปสี่ชั่วโมงเราก็ทำการแช่เสร็จแล้วแล้วก็เอามาลงถังครับผมเนาะถังนี้ก็เจาะรูครับผมเนาะเอาลงถังครับผมนี่เลยนี่ก็เอาลงถังใหม่ๆครับผมเนาะ ผ่านไปอีกหนึ่งวันครับผมเนาะ ผ่านไปอีกหนึ่งวัน นี่เลยครับผมหน้าตาหนึ่งวันครับผมหนึ่งวันมันก็ผ่านมาแล้วครับหนึ่งวันเนาะหนึ่งวันวันที่สองครับผมเนาะหนึ่งวันเราจะมาดูวันที่สองครับผม นี่ครับผมหน้าตาวันที่สองครับผมวันที่สองเริ่มจะโผล่ขึ้นมา สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ครับผมเนาะ นี่เลยครับผมเนาะวันที่สามเริ่มจะโผล่ขึ้นมาอีกเอ่อเล็กน้อยครับผมเนาะเริ่มจะโผล่ขึ้นมาเริ่มจะทุกเมล็ดแล้วครับผมเนาะรดน้ำรดน้ำทุกสามชั่วโมงครับผมเนาะ นี่ก็หน้าตาวันที่สี่แล้วครับผมเนาะเรามาดูวันที่ห้าครับผมนี่เลยวันที่ห้าเริ่มจะเต็มที่แล้วครับผมห้า ห้าวันที่หกครับผมเนาะห้าแล้วก็วันที่ห้าวันที่เจ็ดครับผมทำการเอ่อได้ครับผมเนาะหกเจ็ดครับผมเนาะหกกว่าเจ็ดครับผม อ่าคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ